เมื่อครั้งหนึ่ง โชคดีอาจยังไม่เข้ามาหาเรา ก็เพราะเรามัวแต่บ่นตำหนิตัวเองจนหัวใจห่อเหี่ยวเกินไป โชคดีไม่ค่อยเข้าหาผู้ที่เอาแต่ดุด่าชีวิตของตัวเองนะครับ ใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น กอดตัวเองแน่นๆ แล้วสิ่งดีงามที่รอคอยจะเดินเข้ามาเอง เมื่อหัวใจของคุณพร้อมเปิดรับมัน การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่ และเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีมีน และลัคนามีนก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ของชาวมีนเป็นสัปดาห์ที่ความมั่นคงกำลังก่อตัว ความเจ็บภายในกำลังสลาย และความรู้สึกดีๆใหม่ๆกำลังเข้ามาเติมเต็มหัวใจ ไพ่ทั้งสามใบสะท้อนภาพของคนที่อาจผ่านความเหนื่อยมาหนัก แต่ยังคงเดินต่อไปอย่างนิ่งๆ แล้วสุดท้ายจักรวาลจะส่งพลังงานดีที่ทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง ไพ่ใบแรกคืออัศวินเหรียญ ไพ่แห่งความมั่นคง ความสม่ำเสมอ การเดินช้าแต่ชัวร์ และพลังของคนที่ไม่ท้อถอยง่ายๆ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณกำลังสร้างบางอย่างด้วยความตั้งใจ อาจเป็นงาน การเงิน หรือแม้แต่พยายามทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าเส้นทางยังอีกไกล แต่ไพ่ใบนี้รับรองว่าทุกก้าวที่คุณเดินมีค่า และจะสร้างผลลัพธ์ที่มั่นคงในระยะยาว เป็นพลังงานที่ช้าแต่แน่นมาก ต่อมาคือสามดาบ ไพ่แห่งความเจ็บ ความผิดหวัง หรือเรื่องที่ทำให้ใจวูบลงว่าง ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าจะเกิดปัญหาใหม่ แต่สะท้อนว่าคุณอาจยังมีบางความรู้สึกค้างอยู่ เช่น ความน้อยใจ ความผิดหวังในความสัมพันธ์ หรือความกังวลที่ยังไม่หายดี แต่ข่าวดีคือมันอยู่ในตำแหน่งกลาง และจะถูกละลายด้วยพลังงานใบสุดท้ายอย่างชัดเจน สามดาบในสัปดาห์นี้จึงเป็นแค่ร่องรอยไม่ใช่บาดแผลใหม่ และไพ่ใบสุดท้ายคือเด็กถ้วย ไพ่แห่งความสดใส ความสุขเล็กๆที่ทำให้ใจฟู ความรู้สึกดีที่มาจากคนรอบตัว หรือข่าวดีใกล้ตัวที่ทำให้ยิ้มได้ ไพ่ใบนี้คือสัญญาณของการเยียวยาอย่างแท้จริง มันทำให้พลังเจ็บของสามดาบอ่อนลงทันที คุณอาจได้รับข้อความดีๆ มีคนมาทำให้รู้สึกอบอุ่น หรือพบแรงบันดาลใจเล็กๆ ที่ทำให้คุณกลับมามองโลกด้วยสายตานุ่มละมุนขึ้นอีกครั้ง เมื่อรวมพลังของอัศวินเหรียญ สามดาบและเด็กถ้วย ไพ่กำลังบอกว่า ชาวมีนกำลังค่อยๆ ฟื้นตัวจากความเจ็บ และจะได้รับความสุขใหม่ๆ ที่ทำให้หัวใจกลับมานุ่มและอบอุ่นอีกครั้ง แม้คุณจะเดินช้าแต่คุณไม่ได้หยุด และจักรวาลกำลังให้ของขวัญเล็กๆ ผ่านความรู้สึกดีๆ ที่จะค่อยๆ เติมพลังให้หัวใจแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆ ของเพื่อนๆ ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการดูดวงแบบส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาเสมอ แล้วพบกันครับ